โอ้โห เจออีกทีไฟหน้าตุ้มขึ้นมาเลย ตรงความต้องการมากค่ะ เพราะว่าสวยมาก ชื่อนางสาวสุชาดาศรีสามค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ วันนี้มา follow up ค่ะ ครบรอบ หนึ่ง เดือน เสริมหน้าอกไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า cc ค่ะ กับคุณหมอกิตติศักดิ์ ซิลิโคน Motiva ค่ะ ปัญหาก่อนทำของหนูก็คือมันมีน้อย นมมีน้อยมาก ใส่เสื้อผ้ามันก็แบบดูไม่เต็มเท่าไหร่ ใส่ฟองน้ำ รู้สึกแบบมั่นใจค่ะ แล้วก็แบบว่าชอบแต่งตัวกว่าเดิม ไม่ต้องใส่เสื้อในที่มีฟองน้ำแล้วค่ะ คนรอบข้างก็ทักแบบว่า โอ้โห เจออีกทีไฟหน้าตุ้มขึ้นมาเลย สำหรับใครนะคะที่อยากเสริมหน้าอกนะคะการ์ตูนแนะนำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยค่ะ เพราะว่าทำมาแล้วก็สวยมากนะคะ บริการดีมาก เรื่องหน้าอกสวยไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ